เอ้ยสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามทาง Channel วันนี้ผมพามาเที่ยวที่ เมืองกวีเยินนะครับ เมืองกวีเยินเป็นเมืองริมทะเล อยู่ทาอยู่ทางตอนกลางของประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางใจเมืองกวีเยินเลย ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์ นะครับ ด้านหน้าของผมเนี่ย มีชื่อว่า อะไรนะ เหวียนซิงซัก นะครับ แล้วก็ เหวียนตัดแถ่ง ตอนนี้สถานการณ์โควิดที่ประเทศเวียดนามเองก็ ดู ไม่ค่อยจะ ซีเรียสอะไรมากมายเลยนะครับ ลองดู คนที่ขับรถไปมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีการใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่หน้ากากบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ที่ขับรถใส่หน้ากากเนี่ยก็ จะเป็น เพราะว่า เขากลัวฝุ่น <laughs> เขาไม่ได้กลัวโควิดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูแถวริมทะเลนะครับ ว่า บรรยากาศริมทะเลจะเป็นยังไงนะครับเท่าที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยคือ เขา แทบไม่ใส่หน้ากากกันเลยนะใส่น้อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้ผมก็กำลังจะข้ามถนนไปที่ฝั่งริมทะเลนะครับ จะพาไปดูนักท่องเที่ยว การข้ามถนนในประเทศเวียดนามเนี่ยเราก็อย่าวิ่งนะครับ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าเราไม่ต้องวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งเนี่ยเขาจะชนเราที่เวียดนามเนี่ย คือถ้าเราไม่วิ่งเนี่ยเขาจะไม่ชนนะครับ เดินไปเรื่อยๆ
Con đâu có đem con đâu có đem đồ lên đâu mà.
เนี่ยครับบรรยากาศของเมืองกวีเยินนะครับ ชายหาด ริมไทยชายทะเล คนที่มาเที่ยวเวียดนามเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จัก จะรู้จักแต่ยาจางนะครับ ที่ท่องเที่ยวตรงนั้นก็อาจจะมี ค่าใช้จ่ายที่ ค่อนข้างจะสูง ค่อนข้างจะสูงนะครับ ค่าโรงแรมค่อนข้างจะแพงฮะ ค่อนข้างจะแพงนะครับ แต่ว่ากวีเยินเนี่ยก็อยู่ทางตอนกลางเหมือนกัน แต่ ในส่วนของตัว ราคาสำหรับ ที่พักอะไรเนี่ย จะถูกกว่าหลายเท่านะครับสำหรับคนที่อยู่ ทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามเนี่ยก็จะชอบมาเที่ยวที่นี่ เพราะว่าราคาถูกนะครับ แล้วก็ทะเลสวยเหมือนกัน ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า คนที่เวียดนามตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะใส่หน้ากากกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับที่ผมเดินผ่านเนี่ยใส่หน้ากากกัน ค่อนข้างที่จะ น้อยเอามากๆเลยทีเดียว ก็ต่อวันที่นี่ก็จะมีทั้ง ชาวบ้านนะครับ ที่ลงมาอาบน้ำทะเลนะครับ เดินข้ามถนนมาได้เลยจากถนนฝั่งทางนู้นนะครับ ก็ต่อวันนี้ก็มีหลายหมื่นคนนะครับ ที่มาที่ทะเลแล้วก็ จะลองสังเกตดูว่าที่ริมชายหาดของประเทศเวียดนามตอนนี้เนี่ย ไม่ได้มีการตั้ง พวกร้านรวงร้านค้าขายของลงมาล้ำลงมาในชายหาดเหมือนบ้านเรานะครับ เขาจะให้พื้นที่กับประชาชนอย่างเต็มที่ นะครับ แล้วก็มี ส่วนของ จุดบริการอาบน้ำจืดเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ถือว่าครบถ้วน นะครับ ประชาชนของประเทศเวียดนามเนี่ย ในส่วนของ สวนสาธารณะริมชายหาดหรือจุดออกกำลังกายเนี่ยเขาก็ทำให้เต็มที่นะครับ ทุกๆหนึ่งกิโลเนี่ยจะมีหนึ่งจุดเลย ริมชายทะเลเนี่ย บรรยากาศดีนะครับ วันนี้ ไม่มีฝน นี่ผมก็เดินมาไกลจากฝั่งโรงแรมพอสมควรนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ไปกลับก็น่าจะประมาณสัก เอ่อ เจ็ดแปดโลนะ เจ็ดแปดกิโล ก็ ใครที่ยังไม่ได้มาประเทศเวียดนามตอนนี้เขาก็เปิดประเทศแล้วนะครับ บินเข้ามาก็ไม่ต้องตรวจโควิดแล้ว แต่ขอแค่ มีประกันนะครับ ขอแค่มีประกัน มาก็ไม่ต้องตรวจนะครับ มาก็เข้าโรงแรมเลย ขอขอแค่ให้ซื้อประกันเอาไว้นะครับ นี่
Thấy không? Bác Tí đang ở ngoài biển nè, thấy không?
บรรยากาศดีนะครับ เศรษฐกิจก็หมุนเวียนมีคนมาใช้จ่ายเงินที่นี่เยอะมาก ครอบครัวก็ พาลูกหลานมาเที่ยว ในเมือง ในเมืองกวีเยินเนี่ยมีประชากรประมาณแค่สักสองแสนคนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบวกประชากรแฝงบวกนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสักสี่ถึงห้าแสนคน ในช่วงเวลาที่ล็อกดาวน์โควิดเนี่ยก็โรงแรมต่างๆก็ปิดตัวนะครับ ก็ ขาดทุนกันเป็นยกใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็คงจะได้เห็นสภาพนะครับ ก็ อาจจะเอาไปเปรียบเทียบกับทางประเทศไทยดูนะครับ ว่าตอนนี้เขาเปิดขนาดไหน มีจุดอาบน้ำจืดฟรีนะครับ ไม่ต้องหยอดเหรียญ เป็นสวัสดิการสำหรับประชาชนเวียดนาม ก็เมืองเมืองกวีเยินนี่ก็อย่างที่บอกไปเป็นที่ นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่มาจาก ทางภาคเหนือของประเทศเวียดนามนะฝั่งฮานอย ฉะนั้นก็จะมาเที่ยวที่นี่เยอะ ถัดมาที่กำลังเห็นนี่ก็เป็นพวกสนามวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ มีเป็นยี่สิบสนามเลยตลอดแนวชายหาด ยาวหลายกิโล ก็เป็นบริการของทางภาครัฐนะครับ เช่นกัน นี่ เป็นไงบ้างครับ เห็นใครใส่หน้ากากไหม <laughs> เห็นใครใส่หน้ากากไหมริมทะเล ถ้าไปค้นหาใน Google เนี่ย กวีเญินก็จะอยู่ตรงส่วนที่ ใครรู้จักแผนที่เวียดนามก็จะเป็นส่วนที่เป็นท้องป่อง ท้องป่องออกมาของประเทศเวียดนามนะครับ ยื่นออกมาในทะเลมากที่สุดนะ อยู่โซนเดียวกับยาจาง อยู่เหนือยาจางหน่อย แต่ในส่วนของตัว ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวนี่ต้องบอกว่าต่างกับยาจางเยอะเลยนะครับ นี่จุดอาบน้ำจืดอีกจุดนะครับ น่าจะเป็นทุกๆ ห้าร้อยหรือว่า ห้าร้อยเมตรจะมีจุดอาบน้ำจืดหนึ่งจุด ซึ่ง ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ ลองสังเกตดูฝั่งซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็น จุดที่เป็นโรงแรมที่นักท่องเที่ยวมาอยู่นะ ก็จริงๆอาบน้ำทะเลเสร็จ สมัยผมมาเที่ยวเนี่ยก็มาทำงานหรือมาเที่ยวเนี่ยก็ สามารถที่จะใส่กางเกงบอลนะครับ ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยเดิน ลงลิฟต์มาจากโรงแรมแล้วก็ เดินเข้าไปลงมาเล่นน้ำทะเลแล้วก็เดินกลับเข้าไป ในโรงแรมโดยที่ ใส่แต่กางเกงบอลหรือชุดว่ายน้ำตัวเองได้เลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องอาบ น้ำจืดข้างล่างก็ได้ไปอาบในโรงแรมก็ได้ กิจกรรมแบบนี้เราก็จะเห็นทุกวันทุกวันนะครับ ของคนเวียดนาม ก็จะสังเกตได้ว่าคนเวียดนามเนี่ยเขาจะหันมาดูผมแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็หันกลับไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจภายนอกเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนคนบ้านเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมองจนสุดซอยเลยทีเดียว เดินไกลครับ ชักจะเริ่มพูดไม่ออกชมบรรยากาศไปก่อนแล้วกัน นี่ ก็เล่นน้ำทะเลได้ยันค่ำครับ อยู่ติดเมืองทะเล กลางคืนก็มีไฟส่องสว่างให้ตลอดแนวครับที่นี่ สวยงาม ก็จะมีเป็นบางจุดที่เขาอนุญาตให้ เปิดบาร์ขายน้ำนะครับก็เป็นจุดที่เขาล็อกเอาไว้นะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงนะครับห้าสิบบาทหกสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะครับเครื่องดื่มแล้วแต่ชนิดที่เราเลือก ผมก็ใกล้ถึงโรงแรมผมแล้วน่าจะอีกประมาณสัก ครึ่งกิโล ตอนแรกว่าจะถ่ายบรรยากาศตอนที่เขาเปิดไฟด้วยนี่ก็เริ่มเปิดกันละ ก็ผมก็ใกล้ถึงโรงแรมของผมแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็หวังว่าจะ จุใจกับการที่ผมพาเดิน ระยะทางกว่า สี่ห้า กิโลริมชายหาดของเมืองกวีเญิน จังหวัดบินดิง ภาคกลางของประเทศเวียดนามครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ